เชลยรักมาเฟียร้าย ซีรีส์ร้อนรักมาเฟีย บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไม่อนุญาตให้ลอกเลียนแบบ ดัดแปลง แก้ไข คัดลอก สแกน บันทึก ไม่ว่าในรูปแบบใดๆก็ตาม โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้เขียน ตอนที่เก้า ระมนแข้งขาอ่อนระทวยไปหมด อดิสาไม่ยอมปล่อยตัวหล่อน จนมีคนในงานมาเรียก คืนนี้ฉันจะจัดให้หนักเลย คอยดู ดูเข้า คนหื่นยังมีหน้ามาพูด คุณดี ระมนเขิน และเป็นจังหวะเดียวกับเวทีกำลังประกาศประมูลเครื่องเพชรชุดแรก สวยไหม อดิสาถามระมน หล่อนชะเง้อไปยังเวทีและจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ ก็สวยค่ะ แต่มันดูเวอร์ไป อดิสาหัวเราะ โยกศีรษะระมน เราจะเริ่มประมูลกันที่ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ระมนตาโต โห ราคาสูงจัง หล่อนอยากได้ไหม ไม่ค่ะ ระมนตอบทันควัน ฉันว่าจะซื้อให้ซะหน่อย ระมนรีบหันหน้ามองอดิสา หนูไม่อยากได้หรอกค่ะ ไม่รู้จะใส่ไปไหน หนักคอด้วย เส้นใหญ่อย่างกับเชือก ช่างพูดนักนะ ก็จริงๆนี่คะ ถ้าซื้อไปแล้วใส่หนูจะไม่ว่าเลย ก็ไฮโซพวกนี้เขาซื้อไว้อวดร่ำอวดรวยเท่านั้นแหละ จะใส่ก็ต่อเมื่อมีงานใหญ่ๆ ใครจะใส่พร่ำเพรื่อกัน ก็หนูไม่รู้นี่คะ อดิสายิ้มเอ็นดูระมน ทั้งสองดูการประมูลเครื่องเพชรไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจี้เพชรรูปหงส์คู่จากซาอุ ที่ผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือหนึ่งของโลก และตัวสร้อยยังเป็นทองคำขาวร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมกับเศษเพชรอีกด้วย จี้เพชรเส้นนี้น่ารักจังเลยค่ะ หล่อนชอบเหรอ ระมนพยักหน้าช้าๆ ถ้าอยากได้ฉันจะซื้อให้ ระมนเกรงใจ หล่อนจะค้าน แต่อดิสาไม่ฟัง เส้นแค่นี้คงไม่แพงหรอกใช่ไหมคะ ระมนถามขึ้น ขณะเสียงพิธีกรบนเวทีกล่าว อดิสายักไหล่ โอ๊ยโอ๊ยจี้เพชรเม็ดนี้งามมากค่ะแขกผู้มีเกียรติ อ่ะอ่ะ อยากทราบราคาเริ่มต้นกันแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนต่างใจจดใจจ่อ รอฟังเสียงประกาศ จี้เพชรเส้นนี้ราคาเริ่มต้นที่ สิบห้าล้านห้าแสนบาทค่ะ ฮะ แพงจัง เส้นแค่นี้เอง ระมนบ่นอุบ อดิสายิ้มให้หล่อน และยกป้าย ระมนตาโตห้ามอดิสาไม่ทัน คุณดิคะ ทำไมล่ะ หล่อนอยากได้ไม่ใช่เหรอ แต่มันแพง ฉันรวย และหล่อนเป็นเมียคนที่รวยที่สุดอย่างฉัน จี้เพชรเส้นนั้นต้องเป็นของหล่อน ยี่สิบล้าน สิ้นประโยคของอดิสาก็มีผู้ประมูลคนใหม่ก้าวเข้าสู่หน้าเวที อดิสาหรี่ตา ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดสูทสีดำ อีกทั้งยังใส่แว่นดำอำพรางใบหน้า อดิสารู้สึกคุ้น หากไม่ติดว่าหล่อนผมสั้น และปลายคางเหลี่ยม เยี่ยงกับทำศัลยกรรม เธอคงคิดว่านั่นคือพินทานแล้วล่ะ ยี่สิบเอ็ดล้าน อดิสาสู้ ยี่สิบห้าล้าน คนในงานอื้ออึงกับการสู้ประมูลครั้งนี้ อดิสายืดคอ เธอไม่ชอบการพ่ายแพ้ และครั้งนี้ชัยชนะจะต้องเป็นของเธอ สามสิบล้าน โอ้ เสียงคนในงานดังขึ้นกว่าเก่า อดิสายักไหล่ให้ผู้ท้าอำนาจเงิน คุณดิพอเถอะค่ะ มันแพงเกินไปแล้ว ตอนนี้ราคาอยู่ที่สามสิบล้านนะคะ คุณชุดดำจะสู้ต่อไหมคะ ดิฉันจะเริ่มนับแล้วนะคะ หล่อนคนนั้นยังยืนนิ่ง สามสิบล้านครั้งที่หนึ่ง พิธีกรมองไปทางหล่อน และหล่อนก็ยังนิ่ง สามสิบล้านครั้งที่สอง หล่อนนิ่งเหมือนเดิม หากดิฉันนับสาม จี้เพชรเส้นนี้จะตกเป็นของคุณอดิสามหาฤทธิ์โคเจอร์ทันทีเลยนะคะ อดิสายิ้ม มั่นใจ จี้เพชรเส้นนั้นจะต้องตกเป็นของเธอ สามสิบล้านครั้งที่ สี่สิบล้าน ผู้หญิงคนเดิมร้องออกมา ทุกคนในโถงใหญ่ถึงกับตกตะลึง อดิสาไม่ยอม เธอต้องการประมูลต่อ แต่ระมนห้ามไว้ อย่าประมูลต่อเลยนะคะ อดิสาชักสีหน้านางนั่นมันเหยียบหน้าฉัน ไม่ใช่สักหน่อย คุณดีอย่าไปสนใจหล่อนเลยนะคะ ไม่ได้ ฉันจะเอาสร้อยเส้นนั้น ก็ไหนคุณดีบอกอยากให้หนูไงคะ ตอนนี้หนูไม่ได้อยากได้แล้ว ถ้าคุณดีไม่สู้ต่อคืนนี้ หนูจะปรนนิบัติคุณดีอย่างดีเลยค่ะ จะไม่งอแง จะเป็นเด็กดี คุณดีสั่งให้ทำอะไร หนูจะไม่อิดออดเลยแม้แต่น้อย ข้อเสนอของระมนน่าสนใจ บวกกับท่าทางออดอ้อน สุดท้ายอดิสาก็ยอม เพราะหล่อนหรอกนะ ขอบคุณค่ะ ต่อให้เป็นกำไลตลาดนัด ถ้าคุณดิซื้อให้ หนูก็รักษาด้วยชีวิตแล้วค่ะ อดิสายิ้ม ดวงตาเป็นประกาย ฉันอยากกลับบ้านมันตอนนี้เลย ฉันจะรักหล่อนจนย่ำรุ่งเลย คอยดู คุณดี ระมนสะเทินอาย สายตาและคำพูดของอดิสากำลังหลอมละลายตัวหล่อน อดิสาไม่สนใจผู้หญิงคนนั้น และจี้เพชรรูปหงคู่บ้าบอนั่นอีก เธอจูงมือระมนออกจากงานทันที ไม่แม้แต่จะล่ำลาใครในงาน ระมนเขินจนไม่กล้าสบสายตา หล่อนก้มหน้ามาตลอดทาง จนกระทั่ง คุณดิ อดิสาถูกยิงจากมุมสูง ลูกน้องของอดิสาต่างวิ่งเข้าป้องกันเจ้านาย คุณดิคะ ระมนโอบร่างเล็กที่ซวนเซจนล้ม คุณดิคนสวยของระมนยังคงยิ้ม ฉันไม่เป็นไร อย่าร้องไห้สิ อดิสาเห็นลำแสงแปลกๆจากมุมสูงและหลบได้ทัน เธอจึงถูกยิงที่ไหล่เท่านั้น หากเข็มสั้นตีเลขแปดนี่ก็ครบสิบสองชั่วโมงแล้วที่อดิสาพักอยู่ที่โรงพยาบาล แอปเปิ้ลค่ะคุณดิ ระมนยื่นจานผลไม้ให้อดิสาแต่อดิสาส่ายหน้า เอ๊ะ หล่อนจำได้ว่าอดิสาโปรดปรานแอปเปิลเป็นที่สุด คุณดิไม่กินเหรอคะ กิน อ้าวแล้วทำไมส่ายหน้าล่ะคะ ก็หล่อนดูสิแขนฉันดามไว้แบบนี้จะกินได้ยังไงหล่อนต้องป้อนสิถึงจะถูก ระมนเลิกคิ้วยิ้มมุมปากนั่นคือการอ้อนฉบับอดิสาซึ่งหล่อนว่าน่ารักที่สุด ป้อนหน่อยสิ ระมนหลุดขำ อะไรของหล่อนหัวเราะฉันเหรอ เปล่าค่ะก็เห็นอยู่ ก็คุณดิทำอ้อนๆแบบนี้น่ารักมากเลยรู้ตัวไหมคะ คำชมตรงๆทำให้อดิสาหน้าแดง น่ารักแล้วหล่อนรักไหม อดิสาเลิกคิ้วเพราะระมนกำลังมองเธอแบบเจ้าเล่ห์อย่างที่เธอเคยมองหล่อน แล้วคุณดิคิดว่าอะไรล่ะคะรักหรือไม่รักนะ ระมนก็เจ้าเล่ห์ใช่เล่น ช่างหล่อนแล้วกันจะรักไม่รัก อดิสาสะบัดหน้าระมนยิ้มกว้างโอบอดิสาจากด้านหลัง โธ่คุณดิของหนูถ้าไม่ให้หนูรักคุณดิแล้วหนูจะรักใครล่ะคะ ระมนไสศีรษะกับใบหน้าและลำคอของอดิสา หนูรักคุณดิที่สุดเลยได้ยินไหมคะ อดิสาหลุดยิ้มได้ยินแล้วนี่หล่อนจะป้อนแอปเปิลให้ฉันได้หรือยัง ป้อนค่ะ ระมนหยิบชิ้นแอปเปิลแล้วคาบไว้อดิสารู้ได้ทันทีว่าหล่อนต้องการอะไรอดิสาเผยอปากรับชิ้นแอปเปิลจากปากสีระเรื่อชิ้นแอปเปิลถูกเคี้ยว แล้วกลืนพร้อมกับการบดบี้ริมฝีปากกันและกัน หล่อนไปเรียนทำแบบนี้มาจากใคร ลูกศิษย์หัวดีก็ต้องมาจากคุณดีคนสวยสิคะ อืมแต่เมื่อกี้หล่อนยังจูบได้ไม่ดีมามาฉันสอนหล่อนใหม่หล่อนจะได้คล่องๆ อืม ระมนหลับตารับการฝึกจากอดิสาหล่อนครางในลำคอลิ้นเล็กเลาะเลี้ยวเกี่ยวกันไม่ยอมปล่อยต่างเคลิบเคลิ้มและมอบความสุขอันหอมหวานให้แก่กัน ระมนขมวดคิ้วแต่ยังคงทำความเคารพผู้ที่เดินออกมาจากห้องพักฟื้นของอดิสา ทำไมทำหน้าแบบนั้น อดิสาวางแท็บเล็ต พักบ้างเถอะค่ะคุณดิ ระมนหมายถึงงาน เมื่อกี้คงสั่งงานอีกแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ผู้ชายคนนั้นใครคะระมนไม่เคยเห็นเลย อดิสากางแขนออกระมนเดินเข้าหาหล่อนตกอยู่ในอ้อมกอดของคนรักอดิสาจูบหน้าผาก ถ้าฉันไม่ทำงานฉันจะเอาอะไรเลี้ยงเมียล่ะกินเก่งออกปานนั้น ระมนทำแก้มป่อง โธ่คุณดีก็ อดิสาหอมแก้มระมนพร้อมกับประตูมีเสียงเคาะของผู้มาเยือนคุณดิ ผู้ที่เปิดประตูเข้ามาคือพินทานสีหน้าหล่อนไม่ดีนักพินขอโทษค่ะพินไม่ได้ดูแลคุณดิอย่างที่ควรทำ อดิสาส่ายหน้าฉันไม่เป็นไรพินทาน นี่พอพินทราบเรื่องก็รีบขึ้นเครื่องกลับจากจีนทันทีเลยนะคะ ฉันทำให้เธอหมดสนุกกับการพักผ่อนอย่าพูดแบบนั้นสิคะคุณดิ พินทานยังขมวดคิ้ว เลิกทำหน้าแบบนั้นเถอะฉันไม่ตายและแข็งแรงด้วยซ้ำอยากจะออกจากโรงพยาบาลมันซะเดี๋ยวนี้ด้วยซ้ำ อดิสาส่งสายตาเชื่อมให้ระมนก้มลงกระซิบชิดหู หวังว่าหล่อนคงไม่ลืมนะว่าสัญญาอะไรกับฉันไว้ ระมนหลบตาหื่นฉันจะจัดหนักเลยคอยดู คุณดิ หล่อนตีแขนอดิสาไม่จริงจัง หล่อนเตรียมน้ำไว้สักแกลลอนนะเพราะถ้าฉันเสร็จกิจแล้วเสียงของหล่อนอาจจะหายไปสักสองสามวันฉันจะทำให้หล่อนครางไม่หยุดเลย แม้ทั้งสองจะเพียงกระซิบกันแต่พินทานก็สามารถได้ยินบางช่วงของประโยคได้หล่อนทำหน้านิ่งไร้ความรู้สึก คุณดิก็พูดอะไรก็ไม่รู้หนูไม่คุยด้วยแล้ว ระมนสะบัดก้นหนีอดิสาหล่อนไม่กล้ายืนอยู่ตรงนั้นเพราะตอนนี้ทั้งตัวหล่อนได้แดงราวกุ้งลวกเลือดสูบฉีดที่หัวใจจนไม่สามารถเก็บอาการได้อีกแล้วได้ยินเพียงเสียงหัวเราะไล่หลัง คุณดิได้บอกคุณรุตหรือยังคะ อดิสาโคลงศีรษะ บอกไปก็เท่านั้นรุตเขาไม่สนใจหรอกว่าฉันจะเป็นตายร้ายดียังไง เธอถอนหายใจอย่างปลงๆ แต่คุณรุตควรทราบนะคะ อย่าเลยเขาต้องเรียนต้องทำงานอย่าเอาเรื่องขี้ประติ๋วแบบนี้ไปทำให้รุตเสียสมาธิจะดีกว่า พินทานจะแย้งแต่อดิสาชิงพูดเสียก่อน เรื่องที่ฉันถูกยิงหล่อนให้คนของเราไปสืบมาด้วยนะ ว่าใครเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลัง พินจัดการไปแล้วค่ะอีกไม่กี่วันก็คงทราบเรื่อง อดิสาทำเพียงพยักหน้าแล้วล้มตัวลงนอนโดยมีพินทานคอยประคอง เรื่องที่คาสิโนคงต้องฝากหล่อนไว้แล้ว ค่ะฉันขอพักสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วกันอยากจะอยู่กับระมน พินทานเลิกคิ้วแล้วค่อยคลี่ยิ้ม งั้นหล่อนก็กลับไปทำงานเถอะ ค่ะคุณดิ พินทานโค้งให้เจ้านายสาว คุณพินทานกลับแล้วเหรอคะ ระมนซึ่งนั่งอยู่หน้าห้องผู้ป่วยเอ่ยถามเมื่อเห็นพินทานก้าวออกจากประตู ค่ะ พินมีงานต้องทำ แล้วอีกอย่าง คุณดิคงอยากอยู่กับคุณระมนมากกว่าพิน ระมนเขิน พินลานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ หล่อนไปไหนมา ระมนยิ้มให้กับคนบนเตียง อยู่หน้าห้องนี่แหละค่ะ เผื่อคุณดิอยากจะคุยอะไรกับคุณพินเธอเป็นการส่วนตัว ไม่มีหรอก มีแต่เรื่องงานนั่นแหละ และอีกอย่าง อดิสาเกี่ยวเอวเล็กให้ขึ้นมานั่งบนเตียง หล่อนถูกหอมแก้ม ฉันมีเมียแล้ว เรื่องส่วนตัวของฉันก็คงมีแค่เรื่องบนเตียงกับหล่อนนั่นแหละ คุณดี ใจคออดิสาทำด้วยอะไร ถึงทำให้หล่อนเขินอายได้ขนาดนี้ อดิสากอดร่างเล็กไว้แน่น ปลายคางเกยที่ไหล่ สายตาของอดิสาเปลี่ยนไป เมื่อคืนนี้เธอไม่ได้ถูกลอบยิง แต่มือปืนต้องการปลิดชีพระมนต่างหาก แสงนั่นส่องมาทางผู้หญิงตัวเล็กๆ ไร้พิษสง และไม่คิดทำร้ายใคร อดิสาเห็นได้ทัน ดึงระมนเข้าใกล้และกอดหล่อนไว้ มือปืนจึงยิงพลาด อดิสารู้สึกไม่ไว้ใจคนข้างตัว แม้กระทั่งพินทาน อดิสาให้ลูกน้องเก่าของบิดาสืบเรื่องนี้ ใครกันที่คิดฆ่าระมน และเหตุใดต้องฆ่าหล่อน พวกนั้นรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับระมนหรือไร นั่นคือสิ่งที่อดิสาคาใจที่สุด อดิสาออกจากโรงพยาบาลแล้ว ระมนดูแลอดิสาไม่ห่าง คุณดิคะ มีคนมาขอพบค่ะ เขาแจ้งว่าชื่อรัชชุ อดิสาพยักหน้า ให้เขาไปรอฉันที่ห้องทำงาน ส่วนหล่อน อดิสาโอบเอวเล็ก หอมซ้ายและขวา ก็เข้าครัว ทำคุกกี้อัลมอนด์ให้ฉัน ฉันอยากกิน ระมนยิ้มกว้าง เพราะคุกกี้อัลมอนด์หล่อนเคยให้อดิสาชิมเมื่อสองอาทิตย์ก่อน คุณดีอยากกินอีกจริงๆเหรอคะ จริงสิ งั้นเดี๋ยวระมนไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไปซื้ออัลมอนด์ อดิสาส่ายหน้า ให้คนอื่นไปซื้อแทน ตอนนี้ฉันไม่ปลอดภัย และคนรอบข้างของฉันก็ควรระวังตัว ค่ะ งั้นเดี๋ยวระมนให้พี่ปองไปซื้อให้ อืม บนโต๊ะมีเอกสารที่รัชชูรวบรวมมาได้พอสมควร ใบหน้าของอดิสานิ่งเฉย แต่ในดวงตากลับโชนแสงไปด้วยเพลิงแห่งความกรุ่นโกรธ นี่คือสิ่งที่ผมรวบรวมได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ไม่ผิดพลาดใช่ไหม ครับ อดิสากำเอกสารในมือฉบับหนึ่งด้วยความแค้นใจ รัชชุไม่เคยทำงานผิดพลาด และเขาคือคนเดียวที่เธอไว้ใจในยามนี้ แล้วไอ้พวกที่คิดฆ่าฉันเมื่อวันก่อนล่ะ ผมส่งมันกลับบ้านเก่าไปแล้วครับ อดิสาพยักหน้า รัชชูคือนักฆ่าฝีมือดีที่สุดในบรรดาคนของบิดา เขาทำงานให้อดิสาอย่างลับๆ หากอดิสามีเรื่องแค้นเคืองขุ่นใจกับใคร รัชชูจะเป็นผู้จัดการ ขอบคุณมาก ไว้ฉันมีอะไรจะเรียกเธออีก ครับ คุณดิ คืนนี้คุณดิของระมนดูเครียดผิดปกติ หญิงสาวคิดว่าตนเองทำอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับคุกกี้อัลมอนด์ คุณดิคะ หืมว่าไง อดิสาหันมายิ้มให้คนเรียก มีอะไรทำไมทำหน้าเครียด คุณดิไม่ชอบคุกกี้ที่หนูทำหรอคะ อดิสาเลิกคิ้ว ทำไมถามแบบนั้นล่ะ ก็ ก็ตอนที่คุณดิกินไม่เห็นพูดอะไร อดิสาคลี่ยิ้ม โถแม่คุณทุนหัวของฉัน เธอยกตัวระมนขึ้นมานั่งบนตัก หล่อนทำคุกกี้ได้อร่อยที่สุด แต่ คะ ระมนกังวลใจ หากมีข้อบกพร่องอันใด หล่อนพร้อมปรับปรุง ฉันว่าหล่อนอร่อยกว่าคุกกี้เป็นไหนๆ อดิสาช้อนหน้าสวยขึ้นสบตา ช่องว่างทั้งสองแคบลง และอากาศก็เหลือไม่มาก ปากทั้งสองประกบกันดูดดื่ม ระมนเปลือยเปล่าอีกครั้งใต้ร่างอดิสา ระมนระมนขยับเนินรักเข้าหา
เรียก
ทั้งสองออกแรงช่วยกัน นำพาความรักลอยขึ้นฟ้า อดิสาดึงร่างระมนเข้ามาจูบ มือเล็กช่วยหล่อนให้นำพาเราสอง ก้าวข้ามเมฆสีรุ้ง คุณอดิสาได้รับโทรศัพท์ทางไกลจากอดิรุธ หล่อนยิ้มไม่ยอมหุบ เพราะกระแสห่วงใยที่น้องชายส่งมาให้ อดิสานั่งอ่านแมกกาซีนไปพลาง มองระมนที่ยุ่งอยู่กับแมวตัวน้อย ที่หล่อนอ้อนให้เธอซื้อให้เมื่อสัปดาห์ก่อน คุณดิคะ ไม่มาเล่นกับเจ้าเหมียวล่ะคะ ไม่ล่ะ มันเย่อหยิ่งเกินไป ฉันไม่ชอบ ระมนขมวดคิ้ว แล้วยิ้มขำๆ หล่อนมีอะไร ก็เจ้าเหมียวอ่ะ เหมือนคุณดิยังไงล่ะคะ ยังไง ก็ดูมันสิคะ ขนสีขาวยาวเฟื้อยสวยสง่า คอตั้งเชิดวางอำนาจบารมี แล้วมันไม่ชอบให้ใครมายุ่มย่าม หากรำคาญก็เดินหนีเสียดื้อๆ นี่หล่อนว่าฉันหรือเปล่าเนี่ย หืม เปล่านะคะ หนูเพียงแต่จะบอกว่าเจ้าเหมียวสวยสง่าเหมือนคุณดิต่างหาก หรอ ค่ะ อดิสาสายหน้ากับคนที่เริ่มเจ้าเล่ห์ ไม่รู้ไปติดนิสัยแบบนี้จากใคร อดิสานั่งมองระมนเล่นกับเจ้าเหมียวขนฟูอยู่นาน จนกระทั่ง ระมน ขา หล่อนขานรับ แต่ไม่ได้หันมองอดิสา มานี่สิ ค่ะ ระมนปล่อยเจ้าเหมียว แล้วเดินมาหาอดิสา คุณดิมีอะไรเหรอคะ หล่อนอยากไปหาพ่อแม่หล่อนไหม ดวงตาระมนสุกสกาวขึ้น หล่อนยิ้มกว้างอย่างมีความหวัง หนูไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้เหรอคะ หล่อนถาม ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อ แต่ไม่คาดคิดต่างหาก หล่อนต้องการไหม ค่ะ หนูต้องการ หนูคิดถึงพวกท่านมาก อืม งั้นเย็นนี้ ฉันจะพาหล่อนไปเจอพวกเขา ระมนตาโต หล่อนประหลาดใจ เตรียมตัวไว้แล้วกัน คุณดีจะไปด้วยเหรอคะ ใช่ จริงเหรอคะ ทำไม ก็ ระหว่างอดิสากับบิดามารดาหล่อนมีความบาดหมางกันอย่างมากและมันก็มาจากตัวหล่อนเองทั้งนั้น ฉันจะไปขอลูกสาวเขาก็ต้องจริงใจหน่อย คุณดีว่าอะไรนะคะ ฉันจะไปขอหล่อนจากพ่อแม่ ระมนเด้งจากเก้าอี้หล่อนตาโตหน้าเต็มไปด้วยคำถาม ถ้าพ่อแม่หล่อนไม่ให้ฉันก็จะลักพาตัวหล่อนไปในที่ที่ไม่มีคนพบเจอเลยคอยดู นี่คุณดีพูดจริงหรือคะ แล้วหล่อนคิดว่าฉันพูดเล่นหรือยังไง